ครับสำหรับคนที่คิดจะขุด Bitcoin ด้วยคอมพิวเตอร์ซื้อคอมพิวเตอร์มาประกอบเองเพื่อขุด Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency อะไรต่างๆพวกนี้นะครับคุณมาที่นี่นี่นะผมบอกเลยว่าคุณโชคดีมากเลยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปัญญาซื้อ rig ไม่มีปัญญาทำห้องไม่มีปัญญาเปิดแอร์ ให้มันไม่มีปัญญาจ่ายค่าไฟไปก่อน การขุด Bitcoin หรือ Cryptocurrency นี้ไม่คุ้มนะครับบอกตรงๆว่าไม่คุ้มเลยนะครับเพราะว่า นอกจากมันกินไฟเยอะเสียงมันดังมันต้องทำห้องโดยเฉพาะนะ คุณต้องจ่ายค่าไฟไปก่อนนะไม่ใช่ว่ามันไม่คุ้มนะ คุณต้องจ่ายค่าไฟไปก่อนซึ่งค่าไฟนี่แหละเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่วนมากคนไม่รู้อะแล้วก็จะขาดทุนจากตรงนี้ในข่าวก็มีนะ ค่าไฟ Bitcoin เดี๋ยวผมหาให้ดูค่าไฟ Bitcoin โทษทีนะพอดีใช้มือเดียวก็เลย จริงๆแล้วคือผมหาข้อมูลมาเป็นปีแล้วล่ะ เพราะว่าเพื่อนผมอะตั้งแต่สมัยที่ Bitcoin ยังขุดด้วยคอมพิวเตอร์อยู่ได้นะครับเขาก็ชวนผมนะ แต่ว่าเนี่ยหนุ่มแชร์บทเรียนราคา4ล้านทุ่มทุนสร้างเหมือง Bitcoin จบที่เจ๊งเพราะว่าเขาไม่ได้คำนวณล่วงหน้าไว้ว่าจะต้องเสียอะไรจ่ายอะไรไปบ้างนะครับคือจริงๆมันคุ้มไงแต่ว่ามันไม่คุ้มค่าไฟไง เข้าใจป่ะคือเราต้องจ่ายค่าไฟไปก่อนแล้วถึงจะได้เหรียญมาทีหลังนะครับ นั่นแหละคือประเด็นที่ว่ามันไม่คุ้มเพราะว่าเราต้องจ่ายทุกอย่างก่อนเลยแต่ยังไม่ได้เหรียญนะครับ เข้าใจป่ะ นะ ซึ่งถ้าวันนี้คุณมาแล้วแบบรู้สึกเสียใจที่ผมพูดความจริงให้คุณฟังนะ ผมบอกเลยว่าเอาเงินของคุณที่มีเนี่ยนะ ไปเทรดดีกว่าไปซื้อเหรียญมาเก็บไว้นะ ถ้าเป็นเขาเรียก DeFi หรือ DeFi เนี่ย ผมก็ออกเสียงไม่ถูกนะ แต่ว่าลองไปหาข้อมูลดู DeFi นะครับหรือว่า D Financial นะ Decentralized Financial พวกเนี้ยเวลาเราซื้อเหรียญไว้แล้วเราเอาไป stake เขาเรียกว่า proof of stake นะครับถ้าเป็นการขุดด้วยการใช้คอมพิวเตอร์นี่เขาเรียกว่า proof of work ลองถ้ายังไม่รู้ก็ไปศึกษาดูนะครับเพราะถ้าพูดมากมันจะยาว ก็คือ พอเราเอา DeFi เหรียญ DeFi ไป stake นะเราก็จะได้กำไรออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะ แล้วถามว่า ถ้าขุด Bitcoin ด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือว่าคริปโตด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันยังมีข้อดีข้อเสียอะไรอีกนะครับคือหนึ่งถ้าคุณซื้อเครื่องมือสองมาส่วนมากแกโดนหลอกนะ หรือว่าเครื่องมันเก่าแล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็เสี่ยงนะ อันนี้ผมก็หาข้อมูลมาเยอะ จำไม่ได้แล้วว่าเป็นรูปอะไรมั่งนี่เป็นรูปเหมืองเซีย เพราะตอนแรกอ่ะผมก็ลงทุนจะขุดเซียแล้วล่ะโชคดีมากเลยที่ว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินพอดีเลย ปุ๊บก็เลยไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำปุ๊บก็เอ๊ะเดี๋ยวรอ Intel Gen 12 ดีกว่า นะก็เลยไม่ได้ซื้อปรากฏว่าเสียล่มเลยครับราคาตกรูดตอนนี้คนขายกันหมดเลยอันนี้เป็นรูปเก่าๆและนี่ก็เป็น บทความจาก Reddit นะครับคือนอกจากคุณ ถ้าคุณขุด Bitcoin เนี่ยคุณต้องมีความรู้ทางด้านฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยซื้อเครื่องมาตั้งเฉยๆแล้วมันก็จะไม่มีอะไรอย่างอันเนี้ย เขาใช้เครื่องตรวจจับความร้อน ดูสายไฟเขาเรียกว่าสาย riser นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยสายไฟเนี่ย มีความร้อนสูงผิดปกติมากกว่าอย่างอื่นนะครับ
It's 17 hours.
นั่นแหละ ไม่ใช่อะไรสักอย่างอะแต่ว่าพวกเนี้ยเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโง่ๆเซ่อๆมันจะทำได้ นะ แต่จริงๆอ่ะส่วนมากร้านมันก็จะมีบอก นะ ลองไปคุยกับร้านดูถ้ามันอยากทำจริงๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเขาทำให้ดูว่าเนี่ยเขาใช้ในการอุ่น แฮมเบอร์เกอร์เพราะว่าเครื่องมันร้อนมาก นะ ก็ดูอันนี้ แล้วเขาก็บอกว่า นี่ เนี่ยมันเป็นทวิตเตอร์ของผมเองอะผมแคปเอาไว้ ก็นี่เขาก็ใช้เครื่องขุด Bitcoin เป็นเครื่องทำความร้อนคือเมืองนอกเนี่ยเขาอากาศหนาวนะครับ ผมเคยรู้จักคนที่เป็นนักเรียนนอกที่เขาแบบว่าขุด Bitcoin เพราะว่าไปถามเขาว่าเอ้ยอยากขุดบ้างทำไงอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่นู่นมันดีไงเพราะว่า มันใช้แทนเครื่องทำความร้อนได้แต่พอมาอยู่เมืองไทยนี่ไม่ได้เราต้องเปิดแอร์ซึ่งค่าแอร์มันก็แพงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยใช้อยู่มี น้ำมันออกไหลออกมาจากการ์ดจอ นะฮะ คือมันไม่ใช่ว่าผมเอาแต่ข้อเสียมาให้ดูนะแต่ว่าคุณต้องรู้ว่า คุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่จะปรึกษาและก็ให้คำตอบที่ถูกต้องกับคุณได้ไม่ใช่ว่า ซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยใช้ไงวะอะไรเงี้ย เจ๊งพังนะครับ คือต้นทุนอ่ะมันผมพูดถึงเรื่องต้นทุนไง ว่าคุณต้องรู้ นะอันนี้เขาก็เป็นการ์ตูนล้อเลียนบอกว่าเนี่ย free space heater แล้วก็บอกว่าเนี่ยสบายอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นสาย splitter นะครับ ไม่ ตอนขุดอะไรประมาณนี้ โอเคดูรูปอื่นกันบ้าง นะ อันนี้ก็ เจ๊งนะครับก๊าซไหม้ อันนี้ก็เป็น เหมืองเซียนะ แล้วก็เขารู้สึกคนนี้เขาขุด ETH ไปด้วย ประมาณนี้ คืออันนี้ผมเซฟรูปไว้เพื่อเตือนใจว่าชิบหายเซียแม่งชิบหายตอนนั้นอะ เซ็งเลยนะ นี่ก็ขายขาดทุนเยอะมากอ่ะคนที่ขาดทุนเป็นแสนเลยอ่ะ เท่าที่ผมคุยกับเขานะ แล้วก็ เนี่ยขายอยู่ทั้งหมดรวม 200,000 กว่าบาท ต้องขายทิ้งอ่ะเพราะว่าพอเซียมันล่มอ่ะมันก็ไม่คุ้มที่จะทำแล้วไง นะนี่ก็โลกกิจการโคตรเซล <laughs> 150,000ขายแสนเนี่ยขาย150,000มันไม่ใช่เงินน้อยๆใช่ไหมครับถ้า150,000เนี่ย คุณซื้อ Bitcoin ตอนมัน 30,000 ตอนนี้มัน 60,000 ก็กำไรเท่าตัวใช่ไหม แต่เนี่ยยังมานั่งขุดอยู่เลยแล้วก็สุดท้าย เหรียญมันล่มก็ต้องเลิกนะ ขาดทุนอีกต่างหากนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าอีกวิธีหนึ่งอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับแล็ปท็อปเนี่ยผมเคยไปถามของทาง ASUS นะครับ เขาบอกว่า หน้าจอไม่อยู่ในการรับประกัน นะถ้าเราซื้อมาขุดเนี่ยขุดได้นะแต่หน้าจอไม่อยู่ในการรับประกันนะครับก็ต้องระวัง เนาะเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดจอทิ้งไว้อะ ประสิทธิภาพในการขุดมันจะลดลงนะครับ อันนี้ก็ Wall Street Journal เป็นข่าวครับบอกว่าประมาณว่า เนี่ยเสียงเครื่องขุด Bitcoin เนี่ยมันดังมากจนแบบ แย่แล้วก็ลองไปหาข่าวดูนะครับถ้าเกิดอยากจะดู โอเค วันนี้ผมไม่มาด่านะครับแต่ว่า เอามาให้ดูว่า เฮ้ยถ้าเราจะทำจริงอ่ะเราต้องเจออะไรบ้างก็เจออย่างที่ผมบอกนะ1จ่ายค่าไฟไปก่อนนะครับ2ต้องมีความรู้เรื่องฮาร์ดแวร์3ต้องรับความเสี่ยงว่ามันเสียได้อะ ถามว่าเทรดเสียไม่ได้เหรอเสียได้อะเสียมีโอกาสเสียเหมือนกันถ้าไม่เป็นมันก็ต้องมีความรู้ในการเทรดเหมือนกันแต่คราวนี้ คุณไม่ต้องมีความรู้เรื่องฮาร์ดแวร์เลยไงคุณมีความรู้ในเรื่องคริปโตอย่างเดียวคุณก็ทำได้แต่ถ้าคุณขุดคุณก็ต้องมีความรู้ในเรื่องฮาร์ดแวร์อีกด้วยเสริมเข้าไปนะครับ ก็วันนี้จะมาบอกแค่นี้แหละครับเผื่อว่าใครยังใหม่ยังไม่รู้เนี่ย อันนี้เป็น ผมเพิ่งลบไปเมื่อ2วันก่อนเอง วันนี้วันที่17นะครับแต่ผมลบไปว่าวันที่15ผมคิดจะทำไง ทำ workstation ที่แบบว่า ใช้กับการขุด Bitcoin เล่นๆนะ ไม่คิดจะทำ rig แต่ว่าแบบดูงบประมาณจบไปก็เท่านี้ ตัวเครื่องอย่างเดียวนะ140,000นะครับ ก็มานั่งนึกดู140,000กูต้องเปิดทั้งวันทั้งคืน ประมาณ14 เดือนจะคุ้มทุนนะครับ14 เดือนนะครับนี่ไม่รวมค่าไฟนะนี่เป็นการคิดแต่ว่าคุ้มค่าเครื่องเฉยๆแค่ได้ค่าเครื่องแค่คืนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าแบบ เนี่ย ผมซื้อตอนเนี้ยซื้อ Bitcoin 60,000 ที่ 60,000 US ดอลลาร์เนี่ยนะครับแล้วอีก12 เดือนข้างหน้าแม่งขึ้นเป็น อีกสัก6 เดือนเนี้ยมันขึ้นเป็น100,000ก็กำไรเกือบเท่าตัวแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณขุด Bitcoin อยู่ยังขุด Bitcoin อยู่เหรียญยังไม่ออกมาจากเครื่องมึงเลย <laughs> นั่นใช่ไหมคุณก็เสียโอกาสตรงนี้ไปแล้ว โอเคอันนี้ก็มีเล่าให้ฟังแค่นี้แหละครับจะคิดยังไงก็ช่างครับผมไม่เปิดรับความเห็นอยู่แล้วนะครับ โอเคสวัสดีจ้าจะ10 นาทีแล้วคลิปนี้ แล้วค่อยคุยกันนะจ้าก็ลองคุยไปทาง LINE แอดแล้วกันนะครับส่งข้อความทาง LINE แอดแต่ทางอื่นผมไม่ตอบนะครับสวัสดีครับ